สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับผม The Nun 2 ครับ ผีแม่ชีแห่งจักรวาล The Conjuring ที่ภาคนี้นะครับนางเอกคนเดิมเพิ่มเติมคือ3พล็อต3ประเด็น กับตัวละครที่ไร้ความกลัวต่อผีเหมือนผีมีไว้พุ่งชน เหมือนเดิม แล้วก็ความแฟนตาซี ที่แฟนตาซีน้อยลงแต่ก็เดือดอยู่ดีเวลาแอคชั่นภาคนี้สนุกกว่าเดิมนิดหน่อย ส่วนนางเอกอย่างซิสเตอร์ไอรีนก็ยังคงสวยเหมือนเดิม เพียงแต่รู้สึกว่าภาคนี้ตุ้งแช่จะเยอะกว่าภาคที่แล้ว พอสมควร เหมือนลดความแฟนตาซีลง เพิ่มซีนทำคนหัวใจวายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการตุ้งแช่ไม่ได้ตุ้งแช่พร่ำเพรื่อแน่นอนนะ แต่ถามว่าผมตกใจสักซีนเลยไหม ไม่มีเลยครับ ผมนี่นั่งนิ่งเลย คือในใจคิดเลยแค่นี้เหรอ นี่ jump scare แล้วใช่ปะ การเล่าเรื่องก็นะ ด้วยความที่ประเด็นมันเยอะ ระยะเวลา 1 ชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมงเนี่ย ทำให้การดำเนินเรื่องของหนังเนี่ยมันไม่ไป ใน ทางที่มันแบบ ควรจะเป็นอ่ะ มันควรจะคืบหน้าเว้ย แต่มันกลับวกวนอยู่กับที่ ย่ำยีอยู่แต่ที่เดิม แถมใส่ jump scare เยอะจนเนื้อเรื่องไม่คืบหน้านะครับ จึงเป็นข้อเสียเลย เลยรู้สึกว่า มันก็สนุกนะครับ แต่ทำไมเนื้อเรื่องมันไม่ไปไหนวะ เส้นเรื่องก็ไม่มีความน่าดึงดูด เสน่ห์ก็ไม่มีนะครับ นะ ไม่ต่างจากภาคแรกเลยนะ แต่พอมานั่งคิดดูมันก็ ดีกว่าภาคแรกนะ ภาคแรกมันยิ่งกว่านี้อีกนะ พอคิดดูดีเฮ้ย มันวกวนยิ่งกว่าภาคนี้อีกว่ะ แล้วก็เนื้อเรื่องไม่คืบยิ่งกว่าภาคนี้อีก ภาคนี้ยังคืบนิดนึงนะ แต่ก็สนุกดีครับนะ สนุกดีขัดแย้งในตัวเองดีนะ แต่ยังดีครับที่ post credit มีบ่งบอกด้วยว่าเชื่อมกับ The Conjuring นะครับ ก็โอเค นะ มันเชื่อมกับพวก The Conjuring ไง แล้วก็จะเป็นการบ่งบอกแล้วว่า Conjuring จะได้ไปต่ออีกยาวๆนะ มีดีแค่ชื่อสินะ ชื่อที่เอาไว้ดึงดูดแฟนคลับนะครับ และคนที่รู้จักชื่อเสียงของมันแค่นั้นเลย แต่อย่างน้อยก็รู้เลยครับว่าจักรวาลนี้มันยังมีอะไร ที่สามารถเล่าได้อีกเยอะไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็เสียคือความหลอนความน่ากลัวและจุดขายของผีแม่ชีหรือจักรวาลThe Conjuring เนี่ย หรือไอปีศาจวารักตนนี้เนี่ย รู้สึกว่าความน่ากลัวมันจะลดลงจางลงจริงๆนะครับ ภาคนี้บอกชัดเจนเลยว่าจางมาก ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันน่ากลัวเลยครับ ไม่รู้ทำไมคงเพราะเสน่ห์มันลดลง ความใหม่ไม่มีแหละ ตอนดูเลยเฉยๆกับหนังผีนะครับ หนังผีแล้วก็หนังไอตัวแม่ชีเนี่ย ไอตัวละครแม่ชีเนี่ย นะ แล้วออกมาจากโรงเนี่ย ผมแทบจำอะไรไม่ได้เลยเว้ย หนังเรื่องนี้ เพราะมัน ไร้ความน่าจดจำมากๆ ที่สำคัญคือ 3 ประเด็นทำให้บทมันอ่อนลงไปด้วยนะครับ เพราะประเด็นทั้ง 3 เนี่ยมันไปลดโทนหนังลงทำให้ความหลอนที่ควรจะมีมันจาง จนแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันหลอนนะครับ นี่ขนาดผมดูภาคแรกเมื่ออาทิตย์ก่อนนะ แล้วก็ภาค 2 ต่อเลยในอาทิตย์นี้ ก็ถือว่าติดต่อกันมากเลยนะครับ แต่กลับไม่รู้สึกเลยถึงความสนุกที่มากขึ้น รับรู้แค่บทมันโดดไป ไกลกว่าภาคแรกนิดนึงนะครับ ประเด็นผีและความหลอนเองก็ขาดรายละเอียดเยอะ แถมเป็นตัวที่ทำให้ผมรู้สึกชัดเจนเลยว่านี่แหละครับ จุดอ่อนของหนังที่โดดมาแต่ไกลเลย ประเด็นมอเรนหรือเฟนชี่เองก็ขาดรายละเอียดสำคัญสำคัญไป ในบทของตัวละครไปเหมือนกัน ทั้งที่น่าจะเติมเต็มเสน่ห์และมิติของตัวละคร ได้ในภาคนี้แท้ๆนะครับ แต่กลับจืดลงนะ ประเด็นซิสเตอร์ไอรีนนะครับก็น่าผิดหวัง มีปมอย่างดี ดันเฉลยปมแบบชุยๆ แบบมันเห็นนิมิตแหละ จบ แค่นั้นเลย อะไรกันครับเนี่ย มันเป็นประเด็นหลักๆที่น่าสนใจเลยนะครับ แต่มันเล่าแบบ โยนทิ้งแบบไม่มีอะไรดีเลยเว้ย หนังเกือบ2 ชั่วโมงเลยอ่ะ มันวกวนอยู่แต่ที่เดิมอ่ะ จังหวะในบางซีนก็ยัดมาในเวลาที่ผิดด้วย บางมุมก็หากินกับมุกเก่าๆของหนัง บางครั้งผีก็ น่าออกมามากครับ แต่เสียดายครับงานสร้างยังน่าชื่นชมอยู่นะครับ อันนี้เป็นคำชม แต่มันก็รู้สึกเสียดายนะครับ เสียดายเรื่องงานสร้างนี่แหละที่มันน่าชื่นชมแท้ๆนะ แต่มันไปแพ้ให้กับจังหวะการเล่าเรื่อง กับความน่าตื่นเต้นที่มันหายไปหมดเลยนะครับ ถ้าไม่ติดว่ามันแฟนตาซีนะผมได้ลุกไปแล้วครับ หนังสยองขวัญห่วยๆเรื่องนึงเลยแหละ ส่วนการแสดงดีครับมาตรฐานเลย แค่เหมือนภาคแรก เป๊ะนะครับ ตรง character ตัวละครใส่มาแบบผิวเผินนะ มีตัวละครใหม่ก็เหมือนกัน ใส่มาแบบผิวเผิน ไม่มีเสน่ห์และมิติเลย ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวละครคือจางเลยครับ รวมไปถึงผีแม่ชีเองก็เบาบางเหมือนนี่ไม่ใช่หนังผีแม่ชีแล้วอะนักแสดงเองก็มารับบทเดิมนะครับ แต่บทของมันเนี่ยดันไม่มีการพัฒนาของตัวละครเลยนะครับ มันมีแค่นิดเดียวที่เหลือคือกลับไปเหมือนเดิมนะ บางตัวละครเหมือนเด่นเหมือนสำคัญ กลับมาแค่น้ำจิ้มครับ แล้วเหมือนบอกให้เราลืมมันไปได้ก็ลืมนะครับ เหมือนไม่สำคัญเลยครับกับตัวละครตัวนี้มากเท่าไหร่นะครับ ประเด็นอื่นๆก็ไม่แข็งแรงด้วยนะ แต่ถ้าภาพรวมดีกว่าภาคแรกเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบที่ภาคแรกไม่มี และมันควรมีแต่แรกแล้วครับ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบที่ภาคแรก ควรจะมีมานานอ่ะเอาง่ายๆนะตั้งแต่คิดจะสร้างขึ้นมาแล้วครับรวมถึงการสืบสวนที่ดูมีอะไรน่าเล่ากว่าภาคแรกเยอะนะครับนะถือว่าภาคนี้ก็ดีกว่าภาคแรกนิดนึง นะในเรื่องของการสืบสวนแล้วก็ อื่นๆนะครับก็เอาไป 6.9 เต็ม 10 นะครับแค่ชื่อเท่านั้นแหละครับยังขายได้อยู่นะครับในจักรวาลนี้ใครไม่ใช่แฟน ของ The Conjuring หรือ The Nun ลืมได้ลืมผมคนหนึ่งเลยครับอยากจะลืมเพราะเหมือนชื่อที่ใช้หากินแต่เนื้อหาไม่ค่อยน่ากิน ส่วนเรื่องเส้นเรื่องนะครับ พอคิดดีๆแล้วก็มันอ่อนก็จริงนะครับแต่เทียบกับภาคแรกแล้ว คิดว่ามันดีกว่าภาคแรก นิดหน่อยนะครับมันก็พัฒนาขึ้น แต่ก็ยังอ่อนอยู่ดี ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมพอดีว่าอ่านคลิปตอน5 ตี 5 6 โมงนะเจอกันคลิปถัดไปครับ Adios.